สวัสดีครับทุกคนวันนี้จะพามาดูทุ่งนานะครับนาตาเลิศและทีมงานครอบครัวตัวเริ่มกลม ไปจะพาไปดูทุ่งนากัน เอ๊ะทุ่งนาที่ไหนกันนะ
ข้างบนเลยนะ
ท่านประธานบริษัทตั้งหวังเจ๊งครับคนนี้ พามาผิดทางครับทุกคน ท่ามกลางบรรยากาศของเสียงกบและเสียงเขียดร้องย่องย่องแยงแยงทั่วไปหมดเลยนะครับ ผมก็เดินต้อยต้อยตามกันมา เอ๊ะวันนี้ใครจะเป็นคนจ่ายนะ ถ้าเป็นเรานี่แย่แน่เลย เหลือตังค์ในกระเป๋าแค่20 บาทเองอะ เฮ้ยเสียงมอมาจากไหนวะกำลังอินอยู่เลยเนี่ยโอ้โหกำลังจะทำซึ้งซะหน่อยเลยครับมอนครับสั่งอาหารลุยมาแล้วครับอาหารที่นี่ส้มตำลาบหมูต้มยำและหมูทอดไก่ทอด เอ้าทำไมเขาจุดเทียนไว้ใต้หม้อล่ะ Happy birthday to you เฮ้ยไม่ใช่แล้วต้มยำหม้อไฟนี่เองโถ ครับทุกคนหลังจากที่เราอิ่มกันแล้วก็ต้องเดินย่อยกันหน่อยนะครับที่นี่มีมุมให้เซลฟี่ถ่ายรูปกันเยอะแยะไปหมดเลยครับถ่ายกันไปจนโต๊ะข้างๆมองหน้าเลยทีเดียว อาหารอร่อยบรรยากาศดีวิวสวย นี่มุมนี้ผมขอเสนอเลยครับมุมของเจ้าหญิงผุดๆเลยฮะดูสิมีแสงไฟด้วย ทุกคนคงเพลินกับสถานที่ที่มีความสวยงามอยู่กับธรรมชาติชนบท ไม่อยากจะเชื่อเลยว่ามันจะอยู่ด้วยกันได้อย่างลงตัว คนอื่นเข้ามาเป็นคู่กันแต่เราคนเดียวเอาไปสิครับรออะไร และสุดท้ายผมจะนอนที่นี่นะครับ เอ้าเฮ้ยนี่มันห้องน้ำไม่ใช่ห้องนอนนะครับคุณปาล์มตายแล้วเรา จบคลิปแล้วนะครับสวัสดีครับทุกคน